หลังเป็นกระแสดราม่าโซเชียล พิมรี่พายได้เข้าไปช่วยซื้อโซลาร์เซลล์ที่หมู่บ้านแม่เกิบนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ต่อมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณวิลาวัลย์ค่ะ ได้กล่าวคำขอบคุณแก่พิมรี่พายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพี่รัฐจากช่อง RUTLondon ค่ะ เราจะมาติดตามกระแสดราม่าปมพิมรี่พายนะคะ ช่วยซื้อโซลาร์เซลล์ที่หมู่บ้านแม่เกิบค่ะ ต่อมานะคะ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ ขอบคุณพิมรี่พาย ปมดราม่าโซเชียลช่วยบริจาคการศึกษา สั่งเลขากศน.สร้างความเข้าใจ วอนให้มองบวก ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ พิมรี่พายนะคะ ยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์ชื่อดังนะคะ แล้วก็แม่ค้าขายของออนไลน์นะคะ ได้จัดงานสุขสันต์วันเกิดบนดอยไร้แสงไฟ แล้วก็นำแผงโซลาร์เซลล์ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ควักเงินจากกระเป๋าตัวเองนะคะ ห้าแสนกว่าบาท แล้วก็โรงเรือนปลูกผัก แล้วก็ทีวีจอยักษ์นะคะ ให้แก่หมู่บ้านแม่เกิบ อำเภออ่อมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ใช้เงินส่วนตัวไป ห้าแสนกว่าบาทนะคะ แล้วก็หมู่บ้านแม่เกิบนี้ห่างจากเชียงใหม่ สามร้อย กิโลเมตรค่ะ ต่อมาศูนย์กศน.อ่อมก๋อยได้ออกประกาศห้ามให้ครูนะคะ แล้วก็บุคลากรในหน่วยงานปฏิบัติโพสต์ และก็เกี่ยวกับการบริจาคทุกช่องนะคะ งดบริจาคแล้วก็ห้ามตอบโต้ผ่านโซเชียลทุกประเภทนะคะ ทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ หลังจากนั้นนะคะ นางวิไลลักษณ์ สุขสายผู้อำนวยการกศน.อำเภออ่อมก๋อยได้ลงนามคำสั่งศูนย์กศน.อำเภออ่อมก๋อย เรื่องยกเลิกประกาศการสร้างความเข้าใจให้แก่โซเชียลนะคะ ก็คือหลังจากนั้นก็นางวิไลลักษณ์นะคะ ก็ได้ยกเลิกประกาศการสร้างความเข้าใจการใช้สื่อโซเชียลโดย โดยว่าตามที่กศน.อ่อมก๋อยออกประกาศเรื่องการสร้างความเข้าใจในการใช้สื่อโซเชียลซึ่งประกาศณวันที่ เก้า นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ศูนย์กศน.อำเภออ่อมก๋อยขอยกเลิกประกาศที่ได้ประกาศไปแล้วนะคะ ก็คือจะสามารถรับบริจาคให้โรงเรียนได้อีกนะคะ ต่อมานะคะวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางกนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้กล่าวว่าทางศูนย์กศน.อ่อมก๋อยได้ยกเลิกห้ามรับบริจาคแล้ว และได้สั่งการไปที่นายวรัตน์พฤกษาทวีกุล เลขาศึกษาสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบศึกษาธิการนะคะ กำลังใจผู้ปฏิบัติงานทุกคนทั้งนี้ในรูปแบบการศึกษาของกศน.ในพื้นที่สูงดูแลคนทุกช่วงวัยครูกศน.ทุ่มเทและเสียสละค่อนข้างมาก เพราะต้องไปอยู่ที่ไกลบ้านและเพื่อจัดการศึกษาให้ควบคุมนะคะ นางกนกวรรณได้กล่าวยอมรับว่าในการส่วนของจัดสาธารณูปโภคอย่างไฟฟ้านั้นที่ผ่านมาขอยอมรับ การสนับสนุนแผงโซลาร์เซลล์ที่ผ่านมาจะขอรับการสนับสนุนจากกระทรวงพลังงานแต่ยอมรับว่ามีการชำรุดเสื่อมสภาพไปบ้างแต่พยายามสำรวจเพื่อจัดหาทดแทนเข้าไปเสริมให้ทันท่วงทีนะคะแต่บางครั้งก็ไม่ทันขณะเดียวกันก็มีภาคเอกชนเข้ามาช่วยบริจาคซึ่งมีการบริจาคเป็นงบประมาณหรือนำไปติดตั้งในพื้นที่ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนกนกวรรณหรือรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการนะคะพี่รัฐก็คิดว่าท่านก็มีน้ำใจนะคะที่จะอ่าบอกว่าช่วยให้ช่วยกันคนละไม้ละมือค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นการช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่อยากให้นำมาเป็นประเด็นขัดแย้งซึ่งส่วนตัวอยากขอขอบคุณพิมรี่พายค่ะนั่นคือคำขอบคุณจากนางกนกวรรณรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการค่ะ